บอกแล้วข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม พรุ่งนี้มีเงินเข้านะคะ ปฏิทินการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางแจ้งด่วนมาฝากพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือว่ากลุ่มเปราะบางค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็ได้รับสิทธิ์นี้ด้วยเช่นกัน พรุ่งนี้จ่ายจริงโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และที่สำคัญนะคะ เดือนนี้ถือว่าเดือนสุดท้ายในการจ่ายเงินเพิ่มกำลังซื้อแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารรับเงินอะไรบ้างค่ะสำหรับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับคนที่อยู่ในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่าผู้พิการทั่วประเทศนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนด้วยค่ะ ปฏิทินการจ่ายเงินในวันที่หนึ่งเมษายนถูกโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนค่ะ นั่นก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งวงเงินตัวนี้นะคะไม่สามารถกดเป็นเงินสด แล้วก็ไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ แล้วก็สามารถรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นค่ะ ส่วนคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านโครงการเพิ่มกำลังซื้อจะได้รับสิทธิ์อีกหนึ่งรายการ ก็คือวงเงิน สองร้อย บาทผ่านโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ เติมเข้าไปในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากนำวงเงินมารวมกันจะได้รับสูงสุดถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะซึ่งวงเงินตรงนี้นะคะ จะเติมเข้าไปในส่วนของบัตรคนจนให้ในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ อีกเรื่องดีเรื่องนึงก็คือในส่วนของคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผู้พิการนะคะ หรือว่ากลุ่มเปราะบาง ก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาท ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะมีการเติมเงินช่วยในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการเพิ่มกำลังซื้อ สามารถรูดสินค้าได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ ส่วนรัฐบาลจะมีการต่อเพิ่มหรือไม่ต้องรอติดตามการประชุมครม.แต่ที่แน่ๆค่ะ มีสิบมาตรการที่จะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ สี่สิบห้า บาทต่อสามเดือน แล้วก็ค่ารถโดยสารบขส ขสมก รถไฟฟ้านะคะ แล้วก็รถไฟด้วยนะคะ สำหรับ ห้าร้อย บาทนี้ไม่สามารถรูดเป็นเงินสดได้นะคะ สำหรับคนที่ใช้จ่ายผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะ เอาละค่ะ พรุ่งนี้เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินนะคะ ปฏิทินจ่ายเงินแน่นอนค่ะ จากกรมบัญชีกลาง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดี จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ